สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ ตำนานศูนย์หน้าผู้สง่างาม มาร์โก แวน บาสเทน เสียงตะโกนในสนาม เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วโลก ในยุคที่ฟุตบอลยังเต็มไปด้วยจังหวะดุดันและความคลาสสิก หนึ่งในนักเตะที่ยืนหยัดเหนือกาลเวลา คือมาร์โก แวน บาสเทน เขาคือสัญลักษณ์ของความงามแห่งการยิงประตู และการเคลื่อนไหว เรื่องราวของเขาคือภาพฝันที่แสนงดงาม และน่าเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน มาร์โก แวน บาสเทน เกิดเมื่อปี 2507 ที่กรุงอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่เต็มไปด้วยลมหนาวและสนามหญ้า เขาเริ่มต้นเตะฟุตบอลกับพี่ชายตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็ก และแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่แตกต่าง ตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสลูกบอล เมื่ออายุเพียง 6 ขวบ เขาเข้าร่วมทีมท้องถิ่น ชื่อว่า EDO พ่อแม่ของเขาเป็นแรงสนับสนุนหลักในการฝึกซ้อม เขาเปลี่ยนสโมสรหลายแห่งในช่วงวัยเยาว์เพื่อเสาะหาความท้าทาย จนในที่สุดเขาก็ได้รับการทาบทามจากทีมอายักซ์ ที่อายักซ์เขาฝึกฝนกับระบบเยาวชนที่ดีที่สุดในยุโรป เขาได้เรียนรู้จากโค้ชชั้นยอด และพัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็ว ในวัยเพียง 17 ปี เขาได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก พร้อมทำประตูได้ตั้งแต่นัดประเดิมสนาม สร้างความฮือฮาอย่างมาก เขามีจังหวะการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลราวกับนักเต้น แต่เต็มไปด้วยสัญชาตญาณนักฆ่าในกรอบเขตโทษ เขายิงประตูได้ทุกรูปแบบ ทั้งลูกโหม่ง ลูกวอลเล่ และลูกจ่ายทะลุช่อง ชื่อของแวนบาสเทนเริ่มโด่งดังในวงการฟุตบอลดัตช์ ฤดูกาลหนึ่ง เขายิงได้ถึง 36 ประตูในลีกดัตช์คว้ารางวัลดาวซัลโวลีกสูงสุด ในขณะที่อายุน้อยมาก ความแม่นยำและการอ่านเกมของเขาทำให้กองหลังตามไม่ทัน เขาเริ่มเป็นที่จับตามองจากทีมใหญ่ในยุโรป ในปี 2531 เขาตัดสินใจย้ายไป AC มิลาน ทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีที่ต้องการสร้างยุคใหม่ของความยิ่งใหญ่ ช่วงแรก เขาเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บและความแตกต่างของสไตล์ แต่เมื่อฟื้นตัวเต็มที่ เขากลายเป็นตัวจริงที่ขาดไม่ได้ของทีม เขาร่วมเล่นกับนักเตะดัตช์อีกสองคน คือรุดกุลิตและแฟรงค์ไรคาร์ด ทั้ง 3 กลายเป็นแกนหลักของทีมมิลานชุดประวัติศาสตร์ ภายใต้การคุมทีมของอาริโกซาคี พวกเขาเล่นฟุตบอลที่ลื่นไหลและดุดัน แวนบาสเทนเป็นจุดศูนย์กลางของการทำประตูอย่างแท้จริง เขานำพามิลานคว้าแชมป์เซเรียอาหลายสมัย พร้อมคว้ายูโรเปียนคัพติดต่อกันอย่างน่าเหลือเชื่อ ประตูสำคัญหลายลูกมาจากฝีเท้าของเขา ทั้งลูกแฉลบ ลูกยิงไกล เขาคือคนที่เปลี่ยนจังหวะเกมได้ในเสี้ยววินาที หนึ่งในประตูที่โลกไม่มีวันลืม คือในนัดชิงชนะเลิศยูโร 2531 เขายิงวอลเล่จากมุมแคบสุดเหลือเชื่อ บอลพุ่งเสียบเสาสอง แฟนบอลทั่วโลกตะลึงในความงามของลูกยิงนั้น และมันเป็นสัญลักษณ์ของทักษะที่หาตัวจับยาก เขาคว้ารางวัลบอลลอนดอร์ถึง 3 ครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ รางวัลนี้มอบให้กับนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก แวนบาสเทนได้รับการยกย่องจากทั้งนักข่าว โค้ช และเพื่อนร่วมทีม ว่าเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในทุกแง่มุม เขาไม่ใช่นักเตะที่เสียงดังหรือหยิ่งยโส กลับตรงกันข้าม เขาเป็นคนเงียบ สุภาพ และรักในเกม ความสุขุมและมีวินัยของเขาทำให้แฟนบอลเคารพ และเป็นแรงบันดาลใจให้นักเตะรุ่นใหม่ทั่วโลก แต่โชคชะตาก็เริ่มเล่นตลกอย่างโหดร้าย ข้อเท้าของเขาบาดเจ็บหนักจากการเข้าสกัดของคู่แข่ง เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้ง และพักรักษาตัวเป็นปี ความเจ็บปวดกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา แม้จะพยายามกลับมาลงสนามอีกครั้ง แต่ทุกครั้งที่ลงซ้อม ความเจ็บก็กลับมาเสมอ เขาพลาดการแข่งขันสำคัญและต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมจากข้างสนาม ความฝันของเขากลายเป็นความทรมาน ในวัยเพียง 30 ปี เขาตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการ มันคือข่าวเศร้าของวงการลูกหนังทั้งโลก พิธีอำลาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและความเคารพ นักเตะระดับโลกมากมายต่างกล่าวคำอำลาให้เขา หลังจากเลิกเล่น เขาไม่ละทิ้งฟุตบอลแม้แต่น้อย เขาหันมาเป็นโค้ชและที่ปรึกษาทางเทคนิค เริ่มต้นการคุมทีมเยาวชนก่อนจะไต่เต้าสู่ทีมชาติ เขาเป็นทั้งครูและแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นใหม่ทั่วโลก เขาได้คุมทีมเนเธอร์แลนด์ในการแข่งขันยูโร 2448 แม้ไม่ประสบความสำเร็จสูงสุด แต่เขาแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ เขาให้โอกาสนักเตะดาวรุ่ง และเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่น ผลงานของเขาได้รับคำชมจากหลายฝ่าย แม้เส้นทางโค้ชจะไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนตอนเป็นนักเตะ แต่เขายังมีบทบาทสำคัญในวงการฟุตบอลอยู่เสมอ เขาให้สัมภาษณ์เรื่องเทคโนโลยีและกติกาใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ เสียงของเขาได้รับความเคารพจากวงการฟุตบอลนานาชาติ ชีวิตส่วนตัวของเขาค่อนข้างเรียบง่ายและเงียบสงบ เขาให้เวลากับครอบครัวและหลีกเลี่ยงสื่อมากกว่าอดีต เขาเคยเปิดเผยว่าการอยู่ห่างจากแรงกดดันคือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะเคยเจอกับความเครียดจากความคาดหวังมหาศาลในอดีต เขาเขียนหนังสือชีวประวัติเล่มหนึ่งที่ได้รับเสียงตอบรับดี ภายในเล่ม เขาพูดถึงความสุขและความเจ็บปวดในเส้นทางลูกหนัง มันคือบทบันทึกของนักเตะที่เปราะบาง แต่ยิ่งใหญ่ และเปิดเผยให้เห็นอีกมุมหนึ่งที่แฟนบอลไม่เคยรู้
ชื่อของเขายังปรากฏอยู่ในทีมในฝัน หรือออลสตาร์ของแฟนบอล แม้เวลาผ่านมาหลายสิบปี แต่เขายังเป็นแรงบันดาลใจ หลายคนยกเขาเป็นไอดอลแม้ไม่ทันได้ดูเขาเล่นจริง นั่นแสดงให้เห็นว่าตำนานไม่มีวันหมดอายุ เขาคือศูนย์หน้าที่มีความอ่อนโยน ซ่อนอยู่ภายใต้ความเด็ดขาด การตัดสินใจ การวางเท้า และการยิง ล้วนเกิดจากศิลปะ เขาไม่ได้เพียงแต่ยิงประตู แต่เขาวาดภาพด้วยเท้าทั้งสองข้าง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาคือบทกวีแห่งเกมฟุตบอล แฟนบอลยังคงแชร์คลิปประตูของเขาอยู่ในโลกออนไลน์ เสียงพากย์เสียงเฮ และเสียงตะโกนแวนบาสเทนยังคงก้องอยู่ มันคือความทรงจำของยุคทองของฟุตบอล และมันยังคงมีพลังส่งต่อถึงเด็กรุ่นใหม่ทั่วโลก หากไม่มีอาการบาดเจ็บ เขาอาจเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หลายเท่า แต่แม้จะเล่นได้ไม่นาน เขาก็พิสูจน์แล้วว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ เขาคือนิยามของอัจฉริยะที่โลกไม่มีวันลืม ชื่อของเขาคือหนึ่งในตำนานที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตลอดกาล มาโก แวน บาสเทนคือคำจำกัดความของความสมบูรณ์แบบในสนาม เขาอาจลงเล่นน้อยกว่านักเตะระดับตำนานคนอื่นๆ แต่ทุกนาทีที่เขาอยู่ในสนาม คือบทเรียนของความงามในฟุตบอล เขาเป็นแบบอย่างของความทุ่มเท ความอ่อนน้อม และความสง่างาม และชื่อของเขาจะคงอยู่ในหัวใจแฟนบอลไปชั่วนิรันดร์
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ